เตะ เตะเข้าเข่งเตะ ฮึบเตะดิ โอ้ เก่งมากเก่ง มาครับวันนี้เราจะมาซ้อมเตะบอลอีกวันนะครับผมมาพี่มาพี่ มาพี่ ฟุตบอลกัน เอา มาพี่เอาถอยไปถอย ไปพี่ ฮึบเอาดี เตะ เตะเข้าเข่งเตะ ฮึบเตะดิ โอ้ยเกือบเขา เอา เอาเก็บมา ถอยไปถอยถอยไป ถอย ถอยเออเอา เตะดิ ฮึบ ยังไงฮึบโอ้ย โอ้ย ถอยไป ถอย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  เดี๋ยวไปตั้งลำกันเบียนไปเบียนถอยไปถอย เออ ถอย หมุนไปถอยหมุนไป เออ เอาเออเอา เอ้ยดิ โอ้ เก่งมากเก่งมากโอ้โห เอา ยิงเต็มขอเลยครับผมเต็มขอเลยครับผมเอาไหม เอายังไง ยังไงยังกว่านั้น ยังกว่านั้น โอ้ยเอาก่อนเลยเต้นบวกโชว์บวกบวกน้ำเยี่ยมมาเยี่ยมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยต่อแล้วเฮ้ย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  สุดยอดเลยครับผม ถอยไปถอยไป ถอย ไปอีกไปอีก เอาเอาเตะดิ ฮึบเตะดิพี่ฮึบยังไงให้มาดิเอา โอ้ย ไปแล้วไปแล้วเอ้ย เอาตายไปก่อน ไปเลยครับผม ตายไปก่อนนะครับผมให้ตายไปก่อนครับผม ตายมาจะไปเอาหยาครับพี่แม่ ไปไป ไปไป สอบไหมสอบไหมไปพี่ไปไป ไป โอ้ สอบกันสอบกันลองไกลๆยิงมาครับไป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 พี่ ไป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  เอา เดี๋ยวนี่ ฮึบ ฮึบ ฮึบโอ้ เก่งมากเก่งมากเก่งมากโอ้โห สุดจัดเลยครับ ถอยพี่ ถอยพี่ ใกล้ไปบ่ ใกล้ไปบ่ ถอยไป ถอยไป ถอย ถอยอีก ถอย ถอย เออ เอา เดินมา ลองไกลๆ เบิ่ง เอา เข้ามาเนาะ เดินมา เดินดิ เฮึบ แฮง เฮึบ แฮงกว่านี้ เฮึบ โอ้ย ส้นเสาครับ ส้นเสา ถอยไป ถอยไป เก็บไว้เนี่ย ถอย ถอยไป ถอยไป ถอย ถอยไป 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 เอา เดี๋ยว ไกลๆ กัน หมุนมา หมุน เออ เอา เดี๋ยวดิ ฮึบ ฮึบ โอ้ เตะมาตรงตัว เอาไหม โอ้ย ไป ไปยังมา มา มา เออ เอา เดี๋ยวดิ ฮึบ นี่ ฮึบ นั่นละ ยังไงตรงนี้ ฮึบ โอ้ย เอาไหม เอา เอ๊ะดิ ยังไง ฮึบ โอ้ย เออ ซ้อมเตะ ซ้อมเตะผ่านบ่คุณแม่ ไปได้แล้ว ไปเก็บบอลมาลูก ไปเก็บบอลมา เก็บเลย ไปเก็บมา เก็บบอลมา มาพี่ เก็บไปดิ เก็บ เก็บมา เก็บมา ถอยไป เก็บไปดิ เก็บมา เก็บ เก็บ เก็บเลยมาเนาะ เอา เฮ้ย เก็บไปดิ เก็บ โอ้ <laughs> บ่ให้เก็บ เตะไปเลยบัดนี้ โอ้ยเนาะ เอา พักอยู่ก่อน ให้รางวัล ให้รางวัลก่อนครับ ให้รางวัลก่อน ให้รางวัลเด็กเก่งก่อนครับผม พี่น้อยฟินกัน หวานนะ เออ ฟินแฮงพอ แหม กระเป๋าบ่มีดอกนะ ป๋า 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 เด็กฟินครับผม เก่งมาก กินอ้อยก่อน เอา ให้รางวัลนะครับ อ้อยหนึ่งมัดนะครับผม อ้อยคั้นน้ำมันหวานแซ่บๆ เอ้ย มันแซ่บเนาะพ่อ อะไรก็มักนะ มันแซ่บ คุณนะ ป๋า ถอย โอ้โห ได้เพิ่นฟิน เบิ่งตาเพิ่น มีหยังให้หล่าช่วยแบกบ่ครับตา ให้หล่าช่วยแบกบ่ครับ พุ้นน่ะ ตามตาไปแล้วพุ้นน่ะ เอ้า ไปแล้ว ไปอะไรแล้วพุ้น ไปแล้ว ตามตาไปแล้ว เอ้ย เอ้ย ไปแล้ว ตาครับ ตาครับ มาพี้ มา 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 มาพี้ เตรียมตัวไปโรงเรียนแล้ว เดี๋ยวค่อยกลับมา มาเร็ว มา เตรียมตัวไปโรงเรียนครับผม มา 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 เตรียมตัวไปโรงเรียนแล้ว โอ้ยเนาะ เตรียมตัวไปโรงเรียน เตรียมตัวไปโรงเรียน เดี๋ยวแนวขันตัวอยู่มัน ไม่ใช่แล้ว หอยไปใส่ โอ้ ไปแล้ว มาทางพี่ ทางพี่ ไหนตัวอยู่ไหม ตัวเด่นหวาน ตัวขาบ่ เอา ถอย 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 เฮ้ย มาแล้ว ตัวอยู่ใหม่มาแล้ว มา
บ่ต้อง บ่ต้องเลย สุดหนีเที่ยว
เออ ไปแล้ว กวนพี่ตู้โลก ก่อนอื่นก็อย่าลืมเข้ามากดซับสไครบ์นะผม กดไลค์กดแชร์นะ ถอยมา ถอยมา ถอย เออ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้บ๊ายบายครับ